เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกระหึ่มทั่วประเทศ เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรตัดสินใจบินออกนอกประเทศในจังหวะโค้งสุดท้าย ก่อนวันที่รัฐสภาจะลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพียงไม่กี่วัน การหายตัวไปแบบสายฟ้าแลบนี้ได้จุดกระแสดราม่าในทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นในสังคมการเมือง สื่อมวลชน หรือแม้แต่โลกออนไลน์ หลายคนตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้ว ทักษิณกำลังทิ้งพรรคเพื่อไทย ให้เผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลตามลำพังหรือไม่ และนี่อาจเป็นสัญญาณว่าพรรคที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่บนเวทีการเมืองไทยกำลังถูกลดบทบาทลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ การเดินทางไปดูไบครั้งนี้ ทักษิณอ้างว่าเพื่อไปตรวจสุขภาพ แต่จังหวะเวลาที่เลือกเดินทางกลับกลายเป็นชนวนไฟให้สังคมมองว่าเป็นการตีจากอย่างชัดเจน เพราะช่วงเวลานี้พรรคเพื่อไทยกำลังตกอยู่ในสภาพลำบากที่สุด ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และความเชื่อมั่นจากประชาชน กระแสนิยมที่เคยหนุนแน่นกำลังถูกคู่แข่งอย่างพรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาชน ดึงออกไปทีละส่วน จนเกิดสมดุลใหม่ที่ไม่เอื้อต่อการกลับคืนสู่อำนาจของพรรคเพื่อไทยเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้ดราม่าครั้งนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้นก็คือ การที่สังคมจำนวนมากมองว่า ทักษิณไม่ได้เพียงแค่บินหนี แต่ยังเป็นการทิ้งพรรคในยามวิกฤต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยเหมือนถูกปล่อยเกาะ ขาดแกนกลางที่สามารถกำหนดยุทธศาสตร์และต่อรองกับพรรคการเมืองอื่นได้อย่างมีน้ำหนัก ยิ่งเมื่อปรากฏชัดว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนกำลังจับมือแน่นเพื่อผลักดันอนุทินชาญวีรกูล ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ ภาพของทักษิณที่เคยเป็นผู้กำหนดทิศทางใหญ่ในเกมการเมือง ก็ยิ่งจางหายไปในสายตาประชาชนค่ะ ดราม่าในโลกออนไลน์ยิ่งตอกย้ำบรรยากาศเดือด หลายคนโพสต์ข้อความแรงๆว่า ทักษิณเลือกเอาตัวรอดมากกว่าที่จะอยู่เคียงข้างพรรคเพื่อไทยในยามที่สู้ศึกครั้งใหญ่ หลายสื่อก็พาดหัวถึงความผิดหวังของมวลชนที่ยังภักดีต่อเขามาโดยตลอด ภาพลักษณ์ที่เคยเป็นผู้นำเงาของประเทศ ถูกตั้งคำถามใหม่ว่า แท้จริงแล้วเขายังมีพลังในการนำอยู่หรือไม่ ในอีกมุมหนึ่ง นักวิเคราะห์บางส่วนก็พยายามมองอย่างระมัดระวังว่า การเดินทางออกไปในเวลานี้อาจเป็นการหลบเพื่อลดแรงกดดัน และหลีกเลี่ยงการถูกจับตาเกินไป ทักษิณอาจคิดว่าการอยู่ในประเทศตอนนี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มแรงเสียดทานต่อพรรคเพื่อไทย แต่ยังอาจกระทบต่อเสถียรภาพโดยรวมของการเมืองไทย อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าความตั้งใจจริงของเขาจะเป็นอย่างไร ภาพที่ปรากฏต่อสาธารณะก็คือการทิ้งพรรคในช่วงชี้ชะตา ซึ่งสร้างบาดแผลทางการเมืองที่แก้ไขได้ยากค่ะ เมื่อพรรคเพื่อไทยขาดเสาหลักในจังหวะวิกฤตเช่นนี้ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความเชื่อมั่นของประชาชนที่หายไปอย่างรวดเร็ว การเมืองไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งหรือเสียงข้างมาก แต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจและศรัทธา การที่ผู้นำสำคัญเลือกบินหนีไปในจังหวะที่ประเทศต้องการความชัดเจนที่สุด ย่อมสร้างรอยร้าวที่ยากจะสมาน การทิ้งพรรคในโค้งสุดท้าย จึงไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้พรรคเดินเข้าสู่สนามรบโดยไร้แม่ทัพค่ะ เสียงสะท้อนจากสังคมครั้งนี้ทำให้อนาคตของทักษิณและพรรคเพื่อไทยกลายเป็นปริศนาใหญ่ว่า พวกเขาจะกลับมาทวงอำนาจได้อีกหรือไม่ หรือต้องยอมถอยออกจากเวทีไปอย่างถาวร ขณะที่พรรคใหม่ๆ และผู้นำคนอื่นๆกำลังไต่เต้าและยึดพื้นที่แห่งอำนาจแทน ดราม่าในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องส่วนบุคคลของทักษิณ แต่เป็นเรื่องของทิศทางการเมืองไทยที่อาจกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ โดยไม่มีเขาเป็นศูนย์กลางอีกต่อไปค่ะ ท้ายที่สุด คำถามที่ยังคงแขวนอยู่ในใจประชาชนคือ ทักษิณจะกลับมาตามที่สัญญาหรือไม่ และถ้าเขากลับมา ภาพลักษณ์ของเขาจะยังคงสามารถดึงศรัทธากลับคืนมาได้หรือเปล่า หรือดราม่าครั้งนี้จะเป็นบาดแผลสุดท้ายที่ทำให้ชื่อของทักษิณกลายเป็นตำนานที่จบลงด้วยความผิดหวัง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ และประชาชนคือผู้ที่จะตัดสินด้วยสายตาของตนเอง